มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ม้า อรนภา ยุติหน้าที่พิธีกรรายการดังค่ะ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ หลังจากที่ม้า อรนภา หลังจากปรากฏคอมเมนต์หนึ่งในโลกออนไลน์นะคะ โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง แสดงความคิดเห็นถึงเด็กๆที่ออกมาแสดงสัญลักษณ์ทางการเมือง โดยถ้อยคำที่รุนแรงว่า นอนแหกจุดๆๆอยู่บ้านไป ไม่ต้องมาเรียน เด็กจุดๆๆล่าสุดคุณหนุ่มกรรชัยได้เปิดเผย ในรายการข่าวไส่ไข่นะคะว่า รายการข่าวไส่ไข่ซึ่งเป็นรายการที่ม้า อรนภาทำหน้าที่พิธีกรอยู่ บอกว่าจากนี้นะคะ คุณม้า อรนภาจะไม่ได้ทำหน้าที่ในรายการข่าวไส่ไข่แล้วค่ะ เลยแจ้งให้ทราบตรงนี้ และนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ